ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย
พวกหนูกำลังประชุมกันอยู่หรือไง ท่าทางเอาจริงเอาจังมาก จะเข้าไปถามก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวน อืม ไปหาพี่ฉงนดีกว่า
อ๋อ พวกหนูประชุมวิชาการเรื่องสำนวนหนูหนูน่ะ
ดีจังครับ สำนวนเกี่ยวกับควายเราน่าจะรวบรวมบ้างนะครับ
พี่ฉงนก็คิดรวบรวมไว้เหมือนกัน แต่สำนวนหนูหนูเขาก็คงอยากเผยแพร่ให้รู้กันนะ อยู่ในช่วงสนุกกับคำนี่แหละ
สำนวนเอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้าง
ก็จื้ออย่าเลย เนื้อเรามีแค่เนี้ยนะ
ไม่ได้จะเฉือนเนื้อหนูไปจริงๆหรอกนะ นี่คือลักษณะของสำนวนภาษิต คือการเปรียบเทียบ เอาเนื้อหนูไปปะเนื้อช้าง หมายความว่า เอาทรัพย์หรือสิ่งของจากคนที่มีน้อย ไปให้แก่ผู้ที่มีมากกว่า
อืมอืมไม่ต้องนะ ไม่ต้อง เจ้าหนูทั้งหลาย ตอนนี้พี่ช้างมีเนื้ออ้วนท้วนดีแล้ว ไม่จำเป็นต้องเอาเนื้อหนูมาเพิ่มแต่อย่างใด
ใครอยู่บ้างครับ ช่วยผมออกไปที ติดจันอยู่นาน เดินจนเมื่อยขาเอ้ยออกไปทางไหนนะ ไม่มีทางออกเลย หรือจะทางนั้น
จัน คือเครื่องดักสัตว์ หนูติดจันหมายความว่า หาทางแก้ปัญหาไม่ได้ จนปัญญา จนหนทาง หรือหมายถึงอาการที่เดินไปเดินมาอย่างว้าวุ่นเพราะวิตกกังวล หรือเคร่งเครียดกับปัญหาที่ยังแก้ไม่ตก
อ้าว เราไม่ได้ติดจันสักหน่อย <laughs> ชัยโยเฮ้ย
กิริยาอย่างนี้คงไม่ต้องบอกนะคะว่าร่าเริงเบิกบานมากขนาดเต้นรำกันเลยเพราะว่า
แมวไม่อยู่ไปธุระต่างจังหวัด
หนูกลัวแมวดังนั้นแมวไม่อยู่หนูร่าเริง
แมวไม่อยู่ หนูร่าเริง หมายถึงเวลาที่ผู้ใหญ่ที่ตนเกรงกลัว หรือผู้ที่คอยคุมพฤติกรรมไม่อยู่ผู้น้อยก็จะดีใจมีความสุขร่าเริง
เออ นกมีหูหนูมีปีก
ไม่ถูกต้องพวกใครพวกมันสิครับ
นกมีหูหนูมีปีกหมายถึงคนที่เข้าพวกกับทั้งสองฝ่ายเพื่อหวังผลประโยชน์ของตนเอง ฉันไม่คบเธอ
ฉันก็ไม่คบเธอ
เงี้ยเงี้ยโดดเดี่ยวเสียใจมากไปดูมหรสพหรรษาดีกว่า
เย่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  ได้เวลาสนุกสนานสำราญไม่จำเจปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปผัดพริกอร่อยดีเฮ เชิญสิเชิญมามาทัศนาละครฮาเฮ
กาลครั้งหนึ่งบนทางเดินในไร่แห่งหนึ่ง ใครตาดีๆเห็นไหมคะว่ามีอะไรวางอยู่นั่น อ๋อหนังสือนั่นเองใครนะทำหล่นไว้ หรือเขาไม่เห็นคุณค่าลืมไว้ เอ หรือว่า หนูเล็กๆตัวหนึ่งอาศัยแถวนั้นเดินผ่านมาพอดี
เกิดมาอาภัพเหลือทน เจอ อะไรเนี่ย เป็นก้อนสี่เหลี่ยม ไม่มีลูกตา ไร้ปาก ไร้คอ อืม เฮ้เฮ้นี่เธอ เงียบ เอ๊ะ ดูเหมือน ข้างในมีหลายชิ้นด้วย ทุกชิ้นมีลายเต็มไปหมด รู้แล้ว เธอคือหนังสือหนังสือแง่แง่
หนูตัวนี้เป็นที่รู้ทั่วกันว่าแสนขี้เกียจ และสนใจแต่เรื่องอาหารเท่านั้น ครั้งนี้ตื่นเต้นที่เจอหนังสือเลยไปถามสุนัขที่เป็นเพื่อนสนิทกัน
โอ้ย นี่แหละ หนังสือที่บอก
อืมเป็นหนังสือความรู้ซะด้วยนะ นี่แหละสิ่งที่มีค่าของมนุษย์ละ ใครก็ตามที่มีหนังสือและรักหนังสือ คนนั้นจะเป็นคนฉลาด และใครๆก็ยกย่อง
โอ้ ก็ยอดไปเลยสิพี่ ฉันจะเอาหนังสือได้เก็บเอาไว้ อยากฉลาดจัง ขอบคุณนะพี่หมา
อ๋อนี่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  ถ้าอยากฉลาดนั้นนะ อ้าวไปแล้ว เขาคงเข้าใจนะว่าอยากฉลาดต้องอ่านหนังสือ เราเองก็อ่านไม่ออกซะด้วย
หนูตัวนี้เข้าใจว่าการที่เก็บหนังสือไว้ เอาติดตัวไปด้วยทุกหนทุกแห่งนั้นทำให้เป็นหนูที่ฉลาดได้เจ้าหนูจึง
หนักชะมัดแต่ทำยังไงได้อะอยากฉลาดก็ต้องลากไปอึสอึส
เจ้าหนูเดินไปไหนกินอะไรก็เอาหนังสือไปด้วย กระทั่งเวลานอนเจ้าหนูก็เอาหนังสือหนุนเพราะคิดว่าความรู้ต่างๆจะซึมเข้าไปได้ เหล่าสัตว์ต่างๆพูดถึงเจ้าหนูกับหนังสือกันใหญ่
แบะหนูตัวนั้นน่ะเหรอวันๆเอาแต่กินแล้วก็นอนนี่นะ
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะเขามีหนังสือ มู หนังสือทำให้ฉลาดและหนูตัวนั้นก็พกหนังสือตลอดเวลา
งั้นเหรอก็ดีดีเราคิดอะไรไม่ออกจะได้ไปถามหนูแบะ
กระต่ายปวดฟันทรมานเหลือเกิน
ช่วยด้วยหนูฉลาดทำไงดี
ปวดฟันเพราะฟันปวดอ้าปากสิอืมฟันปวดเพราะมันยื่นออกมามากเกินไป
ฟันกระต่ายก็เป็นอย่างนี้แหละ
อย่าเถียงหนูฉลาดผู้รอบรู้ประเดี๋ยวนะจะแก้ปัญหาให้
จะทำอะไรอ่ะ
ก็เอาฟันหน้าที่ปวดออกซะจะได้ไม่ปวดอีกต่อไปไง
เออไม่เอาไม่เอาอย่าเข้ามานะฉันทนปวดฟันดีกว่า
เออจะดึงฟันออกให้ก็ไม่เอา ฟันไม่มีมันก็ไม่ปวดฟันแค่นี้ก็ไม่เข้าใจ
วันหนึ่งมีลังประหลาดหล่นจากรถบรรทุกบนถนนหน้าบ้านไร่
แบะมีอะไรอยู่ข้างในน่ะ
มีป้ายด้วยไปตามหนูฉลาดมาอ่านเร็ว
ป้ายนี้อ่านว่า
ต้องสะกดก่อน ตัวนี้คือออ่างอืมเหมือนกับคำว่า อาหารอาหารแน่ๆ
อาหาร ก็เปิดกินเลยสิแบะ
ไม่รู้ว่าอาหารของใครใครจะกินใครกันแน่
โว้
ยา
แม่อาหารวิ่งหนีไปซะแล้ว หิวอ่ะ
หนังสือมีไว้อ่าน ไม่ใช่ลากไปลากมาอย่างที่เจ้าหนูตัวนั้นทำ เมื่อเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้น พวกสัตว์ในไร่จึงเอาหนังสือไปคืนที่เดิม ตอนนี้พวกเขาเริ่มสนใจการอ่าน รู้สึกสนุกกับการได้เรียนรู้สิ่งต่างๆผ่านตัวหนังสือ
เดี๋ยวนี้หนูอ่านเก่งแล้วนะครับ นี่เขียนว่า จบแล้วพบกันใหม่คราวหน้า เพื่อนๆอ่านมากๆ อย่าเก็บหนังสือไว้เฉยๆนะครับ สวัสดีครับ จากหนูนักอ่าน
อะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมาย มาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย ปับปะดับปะดับปับปับปะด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 ับปับเป่า ปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดับปับปับปะดับปะดา ว้า